อ่า สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับโกเลม ว่า โกเลมตกจากที่สูงเท่าไหร่ตาย โกเลมสู้ซอมบี้ได้กี่ตัวตาย และโกเลมจะรับดาบได้กี่ทีตาย โอ้ยเราบอกแล้วไปเริ่มเลยครับ มาเริ่มอย่างที่หนึ่ง โกเลมทนดาบได้กี่ครั้ง เริ่มจาก โกเลมทนดาบไม้ได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ทนดาบไม้ได้ยี่สิบครั้ง โกเลมทนดาบหินได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทนดาบหินได้สิบเจ็ดครั้ง ทนดาบเหล็กได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทนดาบหินได้สิบห้าครั้ง เอ้ย ดาบเหล็ก ทนดาบเหล็กได้สิบห้าครั้ง ดาบทองทนได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เมื่อกี้ตีไม่โดนครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ทำไมทนดาบทองได้เยอะจัง damage สี่ ดาบเหล็ก damage หก เข้าใจแล้ว โอเค โกเลม ถ้า ถ้ามัน damage สี่ นี้ก็ damage สี่ อุ้ย กะ เออ โกเลมทนดาบทองได้กี่ครั้ง หนึ่ง ไม่ใช่ดาบทองนะครับ พูดผิด ดาบเพชร สิบ สิบเอ็ด ทนดาบเพชรได้สิบสามครั้ง โกเลมทนดาบ เนเธอร์ไลท์ได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โกเลมทนดาบเนเธอร์ไลท์ได้สิบสองครั้ง โกเลมทนระเบิดได้กี่ลูก หนึ่งลูก สองลูก โอ้ย อย่ายุ่งเกี่ยว เออ เอาเป็นว่าเราเอาตัวใหม่ดีกว่า โอ้ย เอ้ย เอาตัวใหม่อีก หนึ่ง อย่าพี่อย่า สอง เฮ้อ หนึ่งสอง โกเลม สองลูกก็ไม่ตายโกเลมสองลูกไม่ตาย สามลูกเหรอ อุ้ยอุ้ย สามลูกไม่ตายหรือไม่ก็เป็นข้อผิดพลาด สี่ลูก สี่ลูกก็ไม่ตาย ถ้าลอง ห้าลูก โกเลม อืม เอ่อ คนนั่นทำรั้วกันแล้ว หนึ่งสอง สี่ ห้า ถ้าเกิดในช่องแค่นี้ก็เกิดได้ไหม เกิดไม่ได้ ใครสั่งใครสอนให้ตัวอ้วนฮะ เออขออนุญาตมืดไปหน่อย กับภาพ ระเบิดหกลูก เอ่อปิดให้หน่อย อุ้ยตันตันขอเวลาแป๊บ ระเบิด เอ่อ ดื้อนะ โกเลมกับระเบิดหนึ่งลูก อ่ะสามลูกไปเลย หนึ่ง อืมอืมอืม สามลูกก็ไม่ตาย สี่ลูก โอเคครับข้อสรุปคือ โกเลมทนได้สี่ลูก เอ่อ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค perfect เอาล่ะ เรามาต่อกันที่คำถามต่อไป โกเลมสู้ซอมบี้ได้กี่ตัว สามตัว เอาใหม่เอาใหม่ ไอตัวข้างล่างนี้ตกลงไป สามตัวสู้ๆพี่สู้ๆเป็นกำลังใจ สามตัวเขาชนะได้ แต่เมื่อกี้เขาตีออกนอกกำแพง เราจึงจะพิสูจน์ใหม่กัน โอเคเอาใหม่นะครับ โกเลม หนึ่งตัวสู้ซอมบี้ได้กี่ตัวเริ่มจากสามตัว เว้ยหนึ่งในนั้นคือซอมบี้เด็ก สามตัวชนะ หกตัวห้าตัวเหรอเอาสักห้าตัวเหรอ อืม ห้าตัวชนะ สิบตัว สิบตัว เขาน่าจะแพ้การลุม สิบห้าตัว สิบห้าตัวแพ้ เหลือสามตัวแสดงว่าโกเลมหนึ่งตัวฆ่าซอมบี้ได้ทั้งหมด สอง เอ่อ สิบสองตัว ถ้าอย่างนั้นเราจะพิสูจน์ใหม่ โกเลมหนึ่งตัวฆ่าซอมบี้ได้สิบสองตัวจริงไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง กับโกเลมหนึ่งตัว เขาโดนลุม เอ่อ เขาแพ้ลุมครับ โกเลมสองตัว ฆ่าซอมบี้สิบสองตัวได้ไหม โกเลมสามตัวฆ่าซอมบี้สิบสองตัวได้ไหม อือ โอเคครับปางตายกัน กำจัด ขอเวลาสักครู่โกเลมหนึ่งตัวฆ่า skeleton ได้สี่ตัวหรือไม่ หนึ่ง สี่ตัวฆ่าได้ แปดตัวล่ะหนึ่ง เอออันนี้ไม่เกี่ยวเอาละ โอเคแปดตัวล่ะ ยิงกันเอง อาจจะมีไฟมาช่วย เพราะฉะนั้นเราจะปรับเป็นกลางคืน แปดตัวฆ่าได้ สิบตัว คนละมุมเลย สังเวียนโกเลมสิบตัวแล้ว สิบห้าตัว เมื่อกี้กี่ตัวนะ อาจจะเป็นเพราะตกแต่งที่สูงด้วย โอเค สิบห้าตัวก็ได้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ เขาทำงานยิ่งใหญ่สำเร็จไหม ไม่ ตายตัวเดียว ในที่สาม โกเลมปะทะ เอ่อ โกเลมสามตัวเอาชนะวอร์เดนได้ไหม โกเลมสามตัวชนะวอร์เดนหนึ่งตัวได้ไหม สามตัวเอาชนะไม่ได้ สี่ตัว สี่ตัวเอาชนะไม่ได้ ห้าตัวเหรอ ห้าตัวเอาชนะไม่ได้ หกตัวเหรอ เจ็ดตัว โอ้ได้เปรียบ ตัวนี้ได้เปรียบ เจ็ดตัวสามารถเอาชนะวอร์เดนได้ พิสูจน์ใหม่ เจ็ดตัวฆ่าวอร์เดนได้ แสดงว่าหกตัววอร์เดนฆ่าได้ อย่างนี้ไม่จริง เขาเดินวนกินโต๊ะเลย เป็นภาพที่สวยงามจริงๆมาครับแบบวอร์เดน นี่นะครับ โอเค เขาเจ็ดตัวได้ แต่เขาฆ่า เอ้ย เขาฆ่าหกตัวได้ แต่เขาฆ่าตัวที่เจ็ดไม่ได้ ท่าเดียวกันเป๊ะเลย ใช่ เขาฆ่าตัวที่เจ็ดไม่ได้ โอเค ไม่ต้องมอง อย่าทำให้ฉันรู้สึกสงสารสิ ไม่ โอเคเรียบร้อย โกเลมหนึ่งตัว รับน้ำหนักแอนวิลได้ กี่ชิ้น หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง หนึ่งอันไม่ตาย สองอันไม่ตาย สามอันไม่ตาย สี่อันก็ไม่ตาย ห้าอัน ห้าอันมิดหัว หกอันไม่ตาย เจ็ดอันไม่ตาย แปดอันไม่ตาย เก้าอัน ไม่ตาย สิบอัน โอ้ สิบอัน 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 โอเค สรุปง่ายๆครับ เขาใช้หัวรับได้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ไม่มีอะไรค่ะ ไม่ตายสักทีครับ แต่ เขาเริ่มร้อนแล้ว เราจะทำให้สำเร็จ อย่าบังอย่างนั้นกระเจี๊ยบ ไม่ต้องมองหน้าฉันอย่างนั้น หัวแกนี่แข็งไม่เบาเลยนะ กระเจี๊ยบ อ่ะกระเจี๊ยบ เออ กระเจี๊ยบไม่ตายครับ เอาเป็นว่า โอ้พระเจ้าช่วย สี่หน่วยผู้คุ้มกันโกเลมที่เกิดมาจาก เอ่อ เหล็กตรงนี้ สี่คนผู้ไร้เทียมทานได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคงั้นมาดูกันว่าสี่ผู้พิทักษ์สี่ตัวนี้ สามารถจัดการพวก หิวเนื้อได้แค่ไหนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ฉันเอาโกเลมออกมาก่อนสิ ปักท็อตเพื่อดูได้ โกเลมผู้พิทักษ์จัดการ สี่โกเลมผู้พิทักษ์ไม่สามารถจัดการพวกนี้ได้ แล้วถ้าเป็นสิบตำนานโกเลมล่ะ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ บอกเลยนะครับว่าสิบตำนานโกเลมนั้น เป็นตำนานโกเลมที่เก่งที่สุด มาดูซิว่า จะคุมกำเนิดพวกผีพวกนี้ได้แค่ไหน ว้าว สิบตำนานผู้พิทักษ์ เขาทำได้ ดูซิว่าสิบตำนานผู้พิทักษ์นี้ จะอยู่รอดถึงพรุ่งนี้เช้าได้หรือไม่ ไม่ครับ โอเคครับ อีกเดี๋ยวเราจะได้ทีมงานมือสมัครเล่นทีมงานแห่แอตเลติกคนใหม่มาแล้วนะครับ เขาชื่อว่าตุ้ยนุ้ย ใช่ครับ เขาชื่อว่าตุ้ยนุ้ย ดูสิครับ หน่วยปฏิบัติการโกเลมของเราทำงานได้ดีเยี่ยมมาก แต่เขาว่าจะตายกันเหมือนกัน ไหนดูสิ หน่วยปฏิบัติการของเรายังกระฉับกระเฉงกันอยู่เลย อะไร เขากำลังพูดถึงพี่ปัญญาเหรอ
เออพี่มึงปัญญาอ่อนมากสัส
ดูสิครับ โกเลมที่เกิดจากแร่ธาตุเหล็กตรงนี้ไม่สามารถเอาชนะได้ แต่โกเลมสิบคู่โกเลมในตำนาน อะไรวะสิบคู่โกเลม สิบโกเลมในตำนานเอาชนะได้ ผมจะสแปมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า แล้วดูซิว่า เขาจะทนกันไหวหรือเปล่า สิบตำนานโกเลมเหลือเฟือ เอ้ยอย่าอู้งานดิ นี่ เดี๋ยวก็ให้ซอมบี้กินสมองหรอกถ้าอู้งาน โอเคได้เวลาเอาจริง โอ้ไม่สิโกเลมผู้พิทักษ์ช่วยเราด้วย โกเลมในตำนานโอ เออพรุ่งนี้เช้า สิบโกเลมในตำนานไม่สามารถช่วยพวกเราได้ แต่แสงแดดช่วยได้ ดูสิครับ มีโกเลมในตำนานตายตรงนี้หนึ่งคน เอาอะไรเป็น สิ่งบ่งบอกว่าเขาได้ทำหน้าที่อย่างสูงส่งดี เอานี่ละกัน นี่ครับข่าวร้ายเราไม่สามารถเก็บกอบกู้ซากโกเลมได้ทุกตัวได้แค่นี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว โอ้นายยังรอดอยู่ โกเลมผู้พิทักษ์ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ โชคดีที่รอดชีวิต อ่านี่เติมพลังให้ โอเคดีมากเพราะ ทุกคนครับผมเจอโกเลมผู้พิทักษ์อีกหนึ่งตัวอยู่ในนี้ หรือไม่ก็ตัวเดิม แต่ผมเห็น แล้วก็ ไม่ใช่ตัวเดิม แล้วก็เออ ผมเจอซากตรงนี้อยู่หนึ่งตัว อยากรู้ว่า อะไรอีกเนี่ย เฮ้ โกเลมกี่ตัวที่สามารถฆ่าผมได้ มาดิตื้อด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 ื้อ เออ โอ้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  มาดิ โอ้ อือ
เป็นอยู่ไหน อยู่ไหน
แลมโบ
เอาไม้กัน เออ เออเอาไม้กันหน่อยเดี๋ยว อยู่ห้อง อยู่ห้องเฝ้าเหมือนเดิม
กระเจิง อุ้ย ขอเวลาแป๊บ วู้ ไอ้พวกเองสองตัว มัน อ้วอ้ว เอื้อ อะ โอ้ ฮ่า เอาน้องแลมโบ อย่าเข้ามาใกล้ มาดิพี่โก สรุปครับ โกเลมทั้งหมด สองตัว สามารถสังหารผมได้ โดยการที่ไม่ต่อจากที่สูงทั้งที่มีชุดเกราะเพชรครบเซต ดาบเพชร ไฟ ย่างแลมโบระหว่างทาง และบล็อกเพชร ไม่รู้ช่วยอะไรก็ เอาตัวรอดไม่ได้ และนี่คือทั้งหมดที่ผมทำเกี่ยวกับโกเลม ขอบคุณครับ